สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
ศาสนาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักที่สร้างความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่นและความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติ ชาติคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทย ศาสนาคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย ส่วนพระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองบ้านเมืองให้สงบสุข ดังนั้นคนไทยทุกคนจึงมีหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติให้มีความเข้มแข็ง พร้อมทั้งแสดงออกถึงความรักชาติ ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม กรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในวันนี้พบกับพัชระจุนเจริญ นิติกรประจำกลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ ในรายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่าย ในพื้นที่จังหวัดลำปางสี่สถานี เป็นประจำทุกสัปดาห์ตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับ และในสัปดาห์นี้ เราก็จะมาพูดเรื่องการทำนิติกรรมของผู้เยาว์กันนะครับ เช่นในกรณีที่ผู้เยาว์มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือบ้าน หรือการที่ผู้เยาว์ให้กู้ยืมเงินแก่ผู้อื่น หรือการให้โดยเสน่หา และการทำนิติกรรมอื่นๆ นั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง ถึงจะเป็นการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมาย ในสัปดาห์นี้เราก็จะมารับฟังกันนะครับ ซึ่งตามปกติแล้ว การทำนิติกรรมของผู้เยาว์ ซึ่งมีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้เยาว์จะทำนิติกรรมอย่างใดๆ ได้ก็ต่อเมื่อได้รับความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรม หรือต้องมีผู้แทนโดยชอบธรรม เป็นผู้ทำนิติกรรมดังกล่าวแทนครับ มิฉะนั้นแล้ว นิติกรรมใดที่ผู้เยาว์ทำเองโดยลำพัง นิติกรรมนั้นย่อมตกเป็นโมฆียะ ซึ่งผลของการเป็นโมฆียะจะเป็นอย่างไร ก็จะกล่าวกันต่อไปในรายการวันนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็จะมีนิติกรรมบางประเภทนะครับ ที่ผู้เยาว์สามารถทำเองได้โดยลำพัง โดยไม่จำต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม หรือต้องให้ผู้แทนโดยชอบธรรมเป็นผู้ทำแทน หากการทำนิติกรรมนั้น เป็นการเพื่อที่ผู้เยาว์จะได้ไปซึ่งสิทธิอันใดอันหนึ่ง หรือเป็นการเพื่อให้ผู้เยาว์หลุดพ้นจากหน้าที่อันใดอันหนึ่ง หรือเป็นนิติกรรมที่ผู้เยาว์ต้องทำเองโดยเฉพาะตัวเท่านั้น หรือนิติกรรมใดๆซึ่งเป็นการสมแก่ฐานานุรูปของผู้เยาว์ และเป็นการอันจำเป็นในการดำรงชีพตามสมควรของผู้เยาว์ครับ และก็จะมีนิติกรรมอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ ที่จะต้องได้รับความยินยอมจากศาลก่อน ตัวผู้เยาว์หรือผู้แทนโดยชอบธรรม จึงจะมีสิทธิ์ทำนิติกรรมดังกล่าวได้ครับซึ่งการทำนิติกรรมอันเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ดังนี้ จะต้องได้รับความยินยอมหรือได้รับอนุญาตจากศาลก่อนเท่านั้นนะครับจึงจะทำนิติกรรมเหล่านี้ได้ เพราะถึงแม้ ตัวผู้เยาว์เองได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้แทนโดยชอบธรรม เป็นผู้ดำเนินการทำนิติกรรมดังกล่าวแทนผู้เยาว์เองก็ตาม แต่หากยังไม่ได้รับอนุญาตจากศาลแล้ว ผู้เยาว์หรือผู้แทนโดยชอบธรรมก็ยังไม่มีสิทธิ์ในการทำนิติกรรมดังกล่าวได้ครับ เนื่องจากกฎหมายมีเจตนารมณ์ ที่จะคุ้มครองประโยชน์สูงสุดของผู้เยาว์ โดยการให้ศาลเข้ามากำกับดูแลการจัดการทรัพย์สินของผู้เยาว์ ในนิติกรรมที่มีความสำคัญ และเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้ปกครองของผู้เยาว์ กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่อาจนำมาซึ่งความเสียหายแก่ผู้เยาว์ได้ครับ ซึ่งนิติกรรมใด จะต้องได้รับความยินยอมจากศาลก่อนถึงจะทำได้ สำหรับนิติกรรมมันเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ ซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อน จึงจะมีสิทธิ์ทำได้นั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้กำหนดเอาไว้ว่า นิติกรรมใดอันเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ดังต่อไปนี้ ผู้ใช้อำนาจปกครอง จะกระทำมิได้ เว้นแต่ศาลจะอนุญาต วงเล็บหนึ่งขายแลกเปลี่ยนขายฝากให้เช่าซื้อจำนองปลดจำนองหรือโอนสิทธิจำนองซึ่งอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ วงเล็บสอง กระทำให้สิ้นสุดลงทั้งหมดหรือแต่บางส่วน ซึ่งทรัพยสิทธิ์ของผู้เยาว์ อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ วงเล็บสาม ก่อตั้งภาระจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดิน สิทธิเก็บกิน ภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพยสิทธิ์อื่นใดในอสังหาริมทรัพย์ วงเล็บสี่ จำหน่ายไปทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งสิทธิเรียกร้อง ที่จะให้ได้มาซึ่งทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ หรือสิทธิเรียกร้อง ที่จะให้ทรัพย์สินเช่นว่านั้นของผู้เยาว์ ปลอดจากทรัพยสิทธิ์ที่มีอยู่เหนือทรัพย์สินนั้น วงเล็บห้า ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินสามปี ถ้าเช่าอสังหาริมทรัพย์ทำได้ หรือถ้าให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินสามปี บังคับทางกฎหมายได้เพียงสามปีครับ วงเล็บหก ก่อข้อผูกพันใดๆที่มุ่งให้เกิดผลตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองหรือวงเล็บสามเช่นสัญญาจะซื้อจะขาย วงเล็บเจ็ดให้กู้ยืมเงิน วงเล็บแปด ให้โดยเสน่หา เว้นแต่จะเอาเงินได้ของผู้เยาว์ให้แทนผู้เยาว์เพื่อการกุศลสาธารณะ เพื่อการสังคม หรือตามหน้าที่ธรรมจรรยา ทั้งนี้พอสมควรแก่ฐานานุรูปของผู้เยาว์เอง วงเล็บเก้า รับการให้โดยเสน่หา ที่มีเงื่อนไข หรือค่าภาระติดพัน หรือการไม่รับการให้โดยเสน่หา วงเล็บสิบ ประกันโดยประการใดๆ อันอาจมีผลให้ผู้เยาว์ต้องถูกบังคับชำระหนี้ หรือทำนิติกรรมอื่นที่มีผลให้ผู้เยาว์ ต้องรับเป็นผู้รับชำระหนี้ของบุคคลอื่น หรือแทนบุคคลอื่น วงเล็บสิบเอ็ด นำทรัพย์สินไปแสวงหาผลประโยชน์นอกจากในกรณีที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสี่ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง หรือวงเล็บสาม เช่นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ รับจำนอง รับขายฝาก เกินกึ่งราคาตลาดของอสังหาริมทรัพย์ วงเล็บสิบสอง ประนีประนอมยอมความ ถ้าประนีประนอมยอมความในศาล ไม่ต้องขออนุญาตจากศาลก่อน แต่ถ้าเป็นการประนีประนอมยอมความนอกศาล ในกรณีเช่นว่านี้ ก็ต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนถึงจะทำได้ครับ และวงเล็บสิบสาม มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย ก็ทั้งสิบสามวงเล็บตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จะเป็นนิติกรรมที่ต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนนะครับ ผู้แทนโดยชอบธรรมจึงจะมีสิทธิ์ทำนิติกรรมดังกล่าวแทนผู้เยาว์ได้ จะสังเกตได้ว่า ทั้งสิบสามวงเล็บตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั้น จะเป็นนิติกรรมที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่สำคัญและมีผลกระทบโดยตรงแก่ทรัพย์สินของผู้เยาว์นะครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ในการทำนิติกรรมเหล่านี้ จึงจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนนั่นเองครับ และผลของการฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นี้ หากผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้ใช้อำนาจปกครอง ทำนิติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอันเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ ในกรณีใดกรณีหนึ่งตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาลก่อน ย่อมมีผลทำให้นิติกรรมนั้นไม่มีผลผูกพันผู้เยาว์ ไม่ก่อให้เกิดผลทางกฎหมายกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ครับ แต่กฎหมายก็ไม่ได้บัญญัติว่า มีผลทำให้นิติกรรมดังกล่าว มีผลในทางกฎหมายเป็นโมฆะหรือโมฆียะแต่อย่างใดนะครับ ขอพักกันสักครู่ก่อน และกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพสกนิกรชาวไทยที่มีแด่พระผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการนำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆเพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรักแสดงออกถึงความจงรักภักดีและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามกรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
โดยในช่วงนี้ ก็จะขอกลับมาพูดกันในเรื่อง การให้ความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมครับ ดังที่กล่าวไปแล้วในช่วงต้นนะครับ หากไม่ใช่กรณีที่เข้าข้อยกเว้น นิติกรรมที่ผู้เยาว์สามารถทำนิติกรรมได้เอง หรือนิติกรรมที่ต้องได้รับความยินยอมจากศาลก่อน โดยหลักแล้ว ผู้เยาว์จะทำนิติกรรมได้ก็ต่อเมื่อ ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม หรือต้องให้ผู้แทนโดยชอบธรรม เป็นผู้ทำนิติกรรมดังกล่าวแทนครับ สำหรับในเรื่องการให้ความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมนั้น ตามปกติแล้ว อำนาจปกครองย่อมอยู่ที่บิดาและมารดา ฉะนั้นต้องได้รับความยินยอมจากทั้งบิดาและมารดา แต่ถ้าบิดาหรือมารดาตาย อำนาจย่อมอยู่ที่บิดาหรือมารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ และต้องได้รับความยินยอมจากบิดาหรือมารดานั้นครับ การให้ความยินยอมนั้น ต้องให้ความยินยอมก่อนที่จะมีการทำนิติกรรมนั้น เพราะถ้าหากเป็นการให้ภายหลังที่ทำนิติกรรมแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของการให้สัตยาบันแก่นิติกรรมนั้นไปครับ ส่วนการให้ความยินยอมนั้นสามารถเพิกถอนได้หรือไม่ โดยหลักการแล้ว การให้ความยินยอม จะถอนเมื่อใดก็ได้ แต่จะต้องถอนก่อนที่มีการทำนิติกรรมเกิดขึ้นครับ ถ้ามีการทำนิติกรรมเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่มีสิทธิ์ถอน เพราะคำเสนอคำสนองถูกต้องตรงกัน และนิติกรรมนั้นย่อมเกิดขึ้นทันทีครับ ส่วนเรื่องขอบเขตการให้ความยินยอม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ยี่สิบหก ได้กำหนดเอาไว้ว่า ถ้าผู้แทนโดยชอบธรรม อนุญาตให้ผู้เยาว์จำหน่ายทรัพย์สิน เพื่อการอันใดอันหนึ่ง อันได้ระบุให้ผู้เยาว์จะจำหน่ายทรัพย์สินนั้นเป็นประการใด ภายในขอบของการที่ระบุให้นั้น ก็ทำได้ตามใจสมัคร อันหนึ่งถ้าได้รับอนุญาตให้จำหน่ายทรัพย์สิน โดยไม่ได้ระบุว่าเพื่อการอันใด ผู้เยาว์ก็จำหน่ายได้ตามใจสมัคร ในกรณีที่ผู้เยาว์ทำนิติกรรมโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม ผลทางกฎหมายก็คือ นิติกรรมดังกล่าวย่อมตกเป็นโมฆียะนะครับ ซึ่งผลของการตกเป็นโมฆียะก็คือ นิติกรรมนั้นยังคงมีผลสมบูรณ์ มีผลบังคับต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการบอกล้างให้เป็นโมฆะ หรืออาจจะมีการให้สัตยาบันให้มีผลสมบูรณ์ตลอดไปก็ได้ครับ การบอกล้างคือ การแสดงเจตนาให้นิติกรรมที่เป็นโมฆียะ ตกเป็นโมฆะเสียเปล่า ให้คู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิม เช่นผู้เยาว์ซื้อรถยนต์โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม เมื่อพ่อแม่ซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม ได้ทำการบอกล้างแล้ว ย่อมทำให้การทำนิติกรรมดังกล่าวตกเป็นโมฆะ คู่กรณีย่อมกลับคืนสู่ฐานะเดิม ก็คือต้องมีการคืนรถและคืนเงินต่อไปนั่นเองครับ แต่ถ้าหากเป็นการพ้นวิสัยที่จะกลับคืนสู่ฐานะเดิมได้ ก็ต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปครับ ส่วนอายุความบอกล้างนิติกรรมที่เป็นโมฆียะนั้น กฎหมายก็กำหนดเอาไว้ว่า ห้ามมิให้บอกล้างเมื่อพ้นกำหนดเวลาหนึ่งปี นับแต่เวลาที่อาจบอกล้าง หรือให้สัตยาบันได้ หรือห้ามมิให้บอกล้าง เมื่อพ้นกำหนดเวลาสิบปี นับแต่ทำนิติกรรมที่เป็นโมฆียะนั้น ส่วนการให้สัตยาบัน หมายถึง การแสดงเจตนาที่ทำให้นิติกรรมที่เป็นโมฆียะนั้น มีผลสมบูรณ์ตลอดไป และเมื่อมีการให้สัตยาบันแล้ว จะบอกล้างอีกไม่ได้ ส่วนวิธีการให้สัตยาบัน กฎหมายไม่ได้กำหนดแบบพิธีไว้ เพราะฉะนั้นให้สัตยาบันได้โดยชัดแจ้งด้วยวาจา หรือทำเป็นหนังสือ หรืออาจเป็นการให้สัตยาบันโดยปริยายก็ได้ครับ ในกรณีการให้สัตยาบันโดยปริยาย ก็จะเป็นพฤติการที่ไม่มีการโต้แย้งสงวนสิทธิ์ไว้เช่น หนึ่ง ได้มีการชำระหนี้นิติกรรมที่เป็นโมฆียะแล้วทั้งหมดหรือแต่บางส่วน สอง ได้มีการเรียกร้องทวงให้ชำระหนี้ตามโมฆียกรรม สาม ได้มีการแปลงหนี้ใหม่ สี่ ได้มีการวางประกันเพื่อชำระหนี้ที่เป็นโมฆียะ ห้า ได้มีการโอนสิทธิ์หรือความรับผิดอันเกิดจากโมฆียกรรม ไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หก กระทำการอย่างอื่นซึ่งเป็นผลให้เป็นการให้สัตยาบัน เช่นผู้เยาว์ซื้อรถมาโดยไม่ได้รับความยินยอมจากบิดามารดาแล้ว แต่บิดามารดาก็รู้และยืมรถดังกล่าวไปใช้ต่อ เป็นต้นครับ ในกรณีที่ผู้เยาว์ประกอบกิจการค้า ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ยี่สิบเจ็ด ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้แทนโดยชอบธรรม อาจให้ความยินยอมแก่ผู้เยาว์ ในการประกอบธุรกิจทางการค้า หรือธุรกิจอื่น หรือในการทำสัญญาเป็นลูกจ้างในสัญญาจ้างแรงงานได้ ในกรณีที่ผู้แทนโดยชอบธรรม ไม่ให้ความยินยอมโดยไม่มีเหตุอันสมควร ผู้เยาว์อาจร้องขอต่อศาลให้สั่งอนุญาตได้ วรรคสอง ในความเกี่ยวพันกับการประกอบธุรกิจหรือการจ้างแรงงานตามวรรคหนึ่ง ให้ผู้เยาว์มีฐานะเสมือนดังบุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว วรรคสาม ถ้าการประกอบธุรกิจหรือการทำงานที่ได้รับความยินยอม หรือที่ได้รับอนุญาตตามวรรคหนึ่ง ก่อให้เกิดความเสียหายถึงขนาด หรือเสื่อมเสียแก่ผู้เยาว์ ผู้แทนโดยชอบธรรม อาจบอกเลิกความยินยอม ที่ได้ให้แก่ผู้เยาว์เสียได้ หรือในกรณีที่ศาลอนุญาต ผู้แทนโดยชอบธรรม อาจร้องขอต่อศาล ให้เพิกถอนการอนุญาตที่ได้ให้แก่ผู้เยาว์นั้นเสียได้ วรรคสี่ ในกรณีที่ผู้แทนโดยชอบธรรม บอกเลิกความยินยอมโดยไม่มีเหตุอันสมควร ผู้เยาว์อาจร้องขอต่อศาล ให้เพิกถอนการบอกเลิกความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมได้ วรรคห้า การบอกเลิกความยินยอมโดยผู้แทนโดยชอบธรรม หรือการเพิกถอนการอนุญาตโดยศาล ย่อมทำให้ฐานะเสมือนดังบุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วของผู้เยาว์สิ้นสุดลง แต่ไม่กระทบกระเทือนการใดๆที่ผู้เยาว์ได้กระทำไปแล้วก่อนมีการบอกเลิกความยินยอม หรือเพิกถอนการอนุญาต จากบทบัญญัติดังกล่าวนะครับก็จะเห็นได้ว่า ผู้เยาว์จะประกอบกิจการค้าโดยหลักก็ต้องขอความยินยอมในการทำการค้าเป็นการทั่วไป และเมื่อได้รับความยินยอมแล้ว จึงจะมีสิทธิ์ทำนิติกรรมที่เกี่ยวพันกับการค้า เสมือนหนึ่งว่าตนบรรลุนิติภาวะแล้ว ความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมนี้ โดยหลักแล้วหากให้ไปแล้วไม่สามารถถอนได้ เว้นแต่เป็นกรณีที่ก่อให้เกิดความเสียหายถึงขนาด หรือมีการเสื่อมเสียแก่ผู้เยาว์ ในกรณีเช่นว่านี้ผู้แทนโดยชอบธรรมก็อาจบอกเลิกความยินยอมได้ครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในกรณีนี้ หากบิดามารดาไม่ให้ความยินยอมโดยปราศจากเหตุผลอันสมควร ผู้เยาว์ก็สามารถขออนุญาตจากศาลแทนได้ครับ และพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดได้กำหนดเอาไว้ว่า เมื่อศาลเยาวชนและครอบครัว ได้รับคำฟ้องหรือคำร้องขอใดๆในคดีครอบครัวที่ผู้เยาว์มีผลประโยชน์หรือมีส่วนได้เสีย ให้ศาลแจ้งให้ผู้อำนวยการสถานพินิจที่ผู้เยาว์นั้นอยู่ในเขตอำนาจทราบ วรรคสอง เมื่อได้รับแจ้งจากศาลตามวรรคหนึ่งแล้ว ให้ผู้อำนวยการสถานพินิจ ประมวลและรายงานเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของครอบครัว สวัสดิภาพ ความประสงค์ หรือประโยชน์สูงสุดของผู้เยาว์ และข้อเท็จจริงอื่น และเสนอความเห็นต่อศาลโดยไม่ชักช้า เมื่อศาลได้รับความเห็นของผู้อำนวยการสถานพินิจแล้ว ให้ศาลแจ้งความเห็นนั้นให้คู่ความทราบ คู่ความมีสิทธิ์ที่จะแถลงคัดค้าน และนำสืบหักล้างได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้ฟังทุกท่านครับ และสุดท้าย หากท่านผู้ฟังผู้ใด ประสงค์ที่จะติดต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง เพื่อขอคำแนะนำปรึกษาในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่ง คดีอาญา หรือคดีที่เกี่ยวข้องกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง ท่านสามารถติดต่อศาลได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า สี่ สาม แปด สอง เจ็ด แปด แปด เก้า หรือท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางได้โดยตรงในเวลาราชการ โดยศาลตั้งอยู่ที่เลขที่ สองสองหนึ่ง หมู่ สิบสอง ถนนลำปางงาว ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง หรือถ้าสังเกตง่ายๆ ศาลจะติดอยู่กับถนนซุปเปอร์ และตั้งอยู่ติดกับโรงพยาบาลมะเร็งลำปางครับ ทางศาลมีนิติกรยินดีให้คำปรึกษาแก่ทุกท่านฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เตือนภัยผู้เสียหายถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกซ้ำซ้อน ทั้งเพจที่พักปลอม ทนายปลอม ตำรวจปลอม และอ้างเป็นปปง รวมความเสียหาย หนึ่งจุดห้า ล้านบาทค่ะ
เอาอีกแล้ว โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินกันอีก ข่าวก็ออกทุกวัน แต่ก็ยังตกเป็นเหยื่อ แต่อย่างว่า ทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะเต็มไปหมด จนไม่รู้เรื่องไหนจริง ไหนปลอม แบบนี้จะต้องทำไง ไง
ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพียงแค่เรามีสติ ก่อนเชื่อข่าวอะไร ต้องตรวจสอบก่อน ข่าวไหนไม่ชัวร์ โทรเช็คได้ ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม โทร หนึ่ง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  หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนตี้เฟคนิวส์ ดอท จีโอ ดอท ที เอช ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย รับแจ้งเบาะแสข่าวปลอม